เถียงนาพาแซ่บมื้อนี้นำเสนอเมนูลาบปลาดุกค่ะ ย่างปลาดุกให้สุกดีเลยนะคะ เอาแบบหอมๆเลยค่ะ มื้อนี้ได้แหนมหมูมาพร้อม เตรียมผักหอมต่างๆไว้ถ้าใส่ลาบนะคะ หอมป้อม หอมบั่ว หอมเปรย์ มีผักหอมอันใด เตรียมให้เรียบร้อยเลยค่ะ ซอยตอนน้อยๆ เมื่อวานไปได้ดอกสะเดามาค่ะ เขาบอกว่าเป็นสะเดาหวาน เอามาปิ้งหอมๆนะคะ ลักซิมเบิ่งแล้วขมๆค่ะ เอาข้าวสารมาคั่วใส่ไฟเป็นข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆเลยนะคะ ใส่ข้าวเหนียวเด้อมันจั่งถูกสูตร หรือไผบ่มีจะใส่เป็นข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ คั่วให้หอมเหลืองได้ที่แล้วก็เอามาตำมุ่นๆเลยนะคะ ตอนนี้ปลาดุกของเฮาก็สุกแล้วค่ะ เครื่องต่างๆเตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเฮาจะแกะเนื้อปลาดุกเอาก้างออก ฟักมุ่นๆ แล้วก็จะทำการลาบค่ะ ฟักมุ่นได้ที่แล้วนะคะ ตรวจสอบเบิ่งนำว่ามีก้างบ่ มื้อนี้เฮาจะเอามาปรุงในครกค่ะ ตำยั่วๆจักหน่อยนะคะ เนื้อปลาดุกจะได้เหนียวๆฟูๆค่ะ ปรุงรสชาติด้วยผงวิเศษ น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ผู้ใดอยากบีบบักนาวก็ได้เด้อ นี่ ใส่หน่อยๆซะก่อนนะคะ ซิมเบิ่ง ถ้าบ่พอเฮาจั่งใส่ใหม่ค่ะ ช่วงนี้ก็ใส่หอมได้เลยนะคะ นี่ตำให้เข้ากันเทิงหอมเทิงเนื้อปลาดุกเทิงเครื่องปรุงเลยค่ะ ยั่วๆๆแบบนี้นะคะ มันก็สิเข้าเครื่องค่ะ เข้าเนื้อเข้าหนังนะคะ เนื้อปลาก็สิเหนียวนุ่มนะคะ ความนัวความแซ่บเข้ากันดีๆค่ะ เรียบร้อยแล้ว ซิมเบิ่งนะคะ ถ้าได้รสชาติที่พอใจก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ บางคนก็มักแบบแห้งๆนะคะ บางคนมักแบบเหนียวๆ หรือมักแบบใส่น้ำอุจุ เฮาก็สามารถเฮ็ดได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ มื้อนี้กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ผักสดผักลวกต่างๆค่ะ มื้อนี้มีแตงกวา มีมะระขี้นกนะคะ มีผักสะเดาค่ะ มีหมากตูมซาอุนะคะ นี่ค่ะ อาหารพื้นบ้านเมนูง่ายๆนะคะ กินแซ่บๆนำกันอยู่เถียงนาพาแซ่บค่ะ หรือว่าบ้านเพื่อนๆมีสูตรแบบอื่นก็คอมเมนต์เว้าสู่ฟังแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ ขอตัวไปหม่ำๆก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ